อ ดับสมมุติเลยดับตั้งแต่ตัวแรกเลยรู้สึกจบไม่ต้องเอาความรู้สึกมาตีขึ้นสมองปุ๊บต้องแปลเป็นสิ่งนั้นสิ่งนี้ไปใส่สมมุติอีกไม่ได้นะอ่ะ เขาบอกว่าจบแค่สมมุติ ใจก็ตัวสมมุติก็ดับที่ใจก็จบไม่มีใจใช่ไหมเออนั่นแหละเพราะตอนนี้มันต้องอาศัยเงินใช่ไหม อืมมารู้ทางวิมุตติไว้ อืมอยู่กับวิมุตติไว้บ่อยๆ อืมอยู่กับวิมุตติอยู่ยังไงอยู่ไม่สมมุติอะไรเกิดขึ้นก็ไม่ต้องสมมุติมันก็อยู่กับวิมุตติไปเรื่อยๆมันจะรู้ความจริงอ๋อเนี่ยสิ่งที่เราสมมุติว่าเป็นฉันเป็นเธอเป็นสิ่งนั้นสิ่งนี้มันสมมุติขึ้นมาแต่ละสถานที่แต่ละประเทศแต่ละถิ่นละแต่ละฐานสมมุติออกมาก็ไม่เหมือนกันใช่ไหมล่ะอืม แล้วเข้าใจมันตรงนี้แล้วมันก็ไม่มีอะไรหรอกบอกว่าสำเร็จที่ใจอยู่ที่ใจละใจทิ้งใจสำเร็จที่ใจหมดสุดท้ายใจเราก็ยังไม่เอาใจแล้วมันก็แค่สมมุติเมื่อมาถึงที่ใจปุ๊บรู้ว่าเป็นสมมุติไงฮะทิ้งสมมุติซะ วิมุตติสุขผ่านเข้าใจใช่ไหมมิสุขวิมุตติสุขก็คือ ไม่มีสมมุติอะไรมันเป็นวิมุตติมันจะสมมุติได้ไงอืมมันก็แค่เป็นอารมณ์เท่านั้นสิ่งสองสิ่งนี้ก็เป็นอารมณ์เหมือนกันเป็นสิ่งที่เราสมมุติกับเราไม่สมมุติเท่านั้นเองเป็นอารมณ์อืมเนี่ยสุดๆละพูดสุดๆละ เออเข้าใจใช่ไหมอืมมันเป็นภาวะของอารมณ์ที่เราสมมุติขึ้นมาอารมณ์โกรธที่โอ้โหกูโกรธกูโกรธอยู่นั่นน่ะสมมุติมันก็โอ้โห ขึ้นมายิ่งใหญ่เลยวิมุตติดับไปตั้งนานแล้ว อืม <laughs> เออ ต้องเข้าต้องเข้าทันเมื่อเห็นจริงอย่างนี้ อืมพออะไรผ่านเข้ามาว่าโอ้โหมันดีแน่โอ้ผ่านเข้ามาอีกมันเป็นแค่ภาวะที่มันผ่านจากภาวะมาเป็นเราเป็นเขาเป็นสมมุติขึ้นมาติดในสมมุติแปลให้สมมุติซับซ้อนขึ้นมาอีกแปลสมมุติว่าเป็นสิ่งนั้นสิ่งนี้พอใจไม่พอใจตีราคาเข้าไปอีกพอตีราคาตีคุณค่าไอ้ใครใจใหญ่ใจกล้าตีราคาให้มันเต็มเต็มไปเล้ยสมมุติให้มันยิ่งใหญ่ไปเลยเออสมมุติให้มันใหญ่ไปเลย
โอ ยขยี้เข้าไป โอ้ ย
มนุษย์เอ
ขยี้เข้าไป๋
ย
เอ้
สมมุติมันก็ยังเป็นสมมุตินั่นแหละอย่าไปติดมันทับมันซ้อนติดสมมุติทับซ้อนสมมุติมันมากมันก็ราคามากสูงตามสมมุติ
ย อ่ะ โอ้
<laughs> พอใจไหมล่ะเนาะต้องขี่รถว่านี่สมยี่ห้อนี่มันดีมากสมมุติมันดีตีราคาสูงสูงไว้อืมเหมือนกัน เออทุกสิ่งทุกอย่างในโลกเนี่ย สมมุตินั่นน่ะสมมุติให้มัน
โอ้ย
สุดๆไปเลยจะได้มีราคา <laughs>